งานในวันนี้นะครับงานในวันนี้เราเรียกว่า Nippon Paint Inno Solution 2020 นะครับ เป็นการเปิดนวัตกรรมเราไม่พูดถึงสินค้าแต่จะเป็นพูดถึงในเรื่องของระบบการขึ้นผนังนะฮะเพื่อตอบโจทย์ของสภาพอุตสาหกรรม นะฮะแล้วก็สภาพสังคมในปัจจุบัน โดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยในเรื่องของแรงงานที่ขาดแคลนนะฮะต่างด้าวเราก็เริ่มกลับไปแล้วก็ยังไม่กลับมาเลยนะกลับมาตอนนี้ก็กลับมาไม่ได้ กับจริงๆแล้วเนี่ยอีกมุมหนึ่งก่อนหน้าโควิดเนี่ยเมืองไทยเราก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ การที่เราประเทศเรากำลังเข้าสู่สังคม aging society นั่นหมายถึงประชากรเรากว่า 25% เนี่ยจะกลายเป็นประชากรที่อายุเกิน 60 นั่นหมายถึงเป็น retirement age นั่นหมายถึงว่าการขาดแคลนในเรื่องของแรงงานโดยเฉพาะแรงงานทั่วไปกับแรงงานที่เป็น skill labor ก็คือมีประสบการณ์เนี่ยจะเป็นปัญหาของสังคมและอุตสาหกรรมก่อสร้างนะที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้เนี่ยหรือว่าระบบที่เรามาพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นในเรื่องของการใช้ ระบบสีนะครับรวมทั้งระบบเคมีภัณฑ์รวมทั้งในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อมาใช้ทำงานแทนคนให้มากขึ้นเพื่อเพิ่ม productivity ลดต้นทุนการก่อสร้างรวมทั้ง ในกรณีนี้ก็พูดถึงในเรื่องของการทำ wall finishing หรือการขึ้นผนังนะฮะเพื่อให้ได้ต้นทุนที่ถูกลงทำงานได้เร็วขึ้นใช้แรงงานน้อยลงในคุณภาพที่สูงขึ้นและสวยขึ้นด้วย
ยังไงอะคะที่บอกว่ามาใช้ในแทนแบบในแทนแบบคนอะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
เพราะว่ายกตัวอย่างการถ้าใช้เครื่องมือนะครับก็จะเป็นลักษณะการใช้เครื่องมือแทนยกตัวอย่างการกลิ้งสีเทียบกับการพ่นสีความเร็วของการพ่นเนี่ยมันเร็วกว่าการกลิ้งเนี่ย 10 ถึง 20 เท่าตัว
อ่าฮะ
นะครับเพราะฉะนั้น 1,000 ตารางเมตร ปกติอาจจะใช้เวลาประมาณสัก 1 วัน เวลามาใช้เครื่องพ่นเนี่ยอาจจะเหลือแค่ชั่วโมงเดียว
อ่าฮะ
นะครับยกตัวอย่าง
อืม
นะรวมทั้งเครื่องขัดก็ลักษณะเดียวกันนะครับถ้าเป็นเครื่องขัดก็จะสามารถที่จะลดเวลาการทำงานได้ประมาณ 6 เท่าตัว จากการที่เราใช้กระดาษทรายขัดนะครับเราก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องขัดพร้อมเครื่องดูดฝุ่นก็จะเป็นลดปัญหาในเรื่องของฝุ่นPM 2.5 ที่จะเกิดในวงการก่อสร้างเราด้วยนะครับอันนี้คือ ในมุมของเครื่องมือนะครับในมุมของตัวบริษัทสีเองนะครับเราก็พัฒนาระบบสีมาเพื่อแทนที่คุณจะต้องไปทาสี 4 ชั้น 5 ชั้นนะฮะเราก็พยายามลด ชั้นของการทาสีโดยคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะจาก 4 ชั้นอาจจะลงมาเหลือแค่ 2-3 ชั้นเท่านั้นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยขั้นตอนมันจะมี 5 ขั้นตอนเราจะลดลงมาเหลือแค่ 3 ขั้นตอน
ค่ะ
นะอันนี้ก็สามารถทำให้วิธีการทำสีไม่ว่าคุณจะใช้ลูกกลิ้งหรือคุณจะใช้ ดีไปกว่านั้นก็คือการใช้เครื่องพ่นนะครับก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วกว่าเดิมมากนั่นหมายถึงว่าแรงงานถ้าเคยมี 30 คนต่อไซต์งานนะครับ ปัจจุบันอาจจะใช้แค่ 5 คนไม่เกิน 10 คนก็ทำงานได้แล้วหรือถ้าเรา maintain คนได้ 30 คนเหมือนเดิมแทนที่จะ 1 ปีหรือ 1 เดือนเราสามารถรับได้ในจำกัดแค่ 10 โครงการ 20 โครงการเราอาจจะสามารถรับงานได้เป็น 30 เป็น 50 โครงการในจำนวนคนงานเท่าเดิมนะอันนี้คือ ระบบทั้งหมดที่เราพูดถึงซึ่งมันไม่ใช่เราพูดถึงในเรื่องของการขายสีหรือระบบสีแต่เราพูดถึง total system total solution ซึ่งเอา ผู้ที่เป็น expert นะฮะบริษัท partner เราในนี้ก็จะประกอบไปด้วยทางไกรโก้เครื่องพ่นนะครับ ทางเทอร์โก้ซึ่งเป็นเคมีภัณฑ์สำหรับการเตรียมพื้นผิวนะครับกับเครื่องขัดก็คือเมอร์ก้านะทั้งหมดเป็นสัญชาติยุโรปอเมริกาทั้งนั้นเลยเราเอา top ของโลกนะฮะเอามารวมกันนะกับบริษัทสีนิปปอนซึ่งก็ถือว่าเป็น top ของเอเชียอันดับ 4 ของโลกเอามาสร้างนวัตกรรมเพื่อยกระดับมาตรฐาน การก่อสร้างในบ้านเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปทั้งในเรื่องของคุณภาพทั้งในเรื่องของ ประสิทธิภาพการทำงานทั้งตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจและสังคมบ้านเราในปัจจุบันนี้นะครับ ตรงมากเลยโดยเฉพาะในเรื่องของ New Normal นะฮะหลังโควิดตัวนี้คือโจทย์ที่ ผู้ประกอบการจะมีปัญหามากขึ้นหลังจากนี้อีกนะครับอันนี้ก็เป็น solution ที่จะช่วยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีนะทำให้ท่านสามารถทำธุรกิจได้อย่างมีกำไรทำให้ท่านสามารถคำนวณต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะสุดท้าย เราก็สามารถทำงานแล้วก็ช่วยร่วมกันในการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างบ้านเราให้ไปอีกหนึ่งขั้นนะฮะจากนี้ไป
ค่ะ
ครับมีคำถามไหมครับ
อันนี้ก็คือถือว่าตอบโจทย์คือเรื่องอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมของในบ้านเรามากขึ้นใช่ไหมคะ ตอบ
จริงๆปัญหาเรื่องนี้มันก็จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะแต่ในบ้านเราเนี่ย จะมากกว่าประเทศอื่นเพราะว่าบ้านเราเนี่ยประชากรเรา70 ล้านมาเป็นเวลา 10-20 ปีแล้วเราไม่ขยับเลยนั่นหมายถึงว่าคนที่เคยเป็นเด็กวันนี้เริ่มเป็นผู้ใหญ่คนที่เคยเป็นผู้ใหญ่วันนี้กลายเป็นคน retire
ค่ะ
นะครับก็คือเกษียณอายุไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นวัยแรงงานของเราขาดแคลน
อ่า อ่า
นะครับอาศัยที่ช่วงที่ผ่านมา10 ปีเราอาศัยเพื่อนบ้านเรานะครับแรงงานต่างด้าวมาช่วยในเรื่องของโดยเฉพาะธุรกิจก่อสร้างนะแต่วันนี้เนี่ยต่างด้าวก็
อ่า
กลับไปยังไม่กลับมากันเลยเนาะ
อ่า มันก็เลยทำให้แบบเราต้องเปลี่ยน
ก็เอาเครื่องมือเข้ามา
ค่ะ
ช่วยนะทำให้มันเร็วขึ้น ทำให้คุณภาพระหว่างคนทำเป็นและทำไม่เป็นเนี่ยแก็บน้อยลง
อ่า ค่ะ
คนทำไม่เป็นใช้เครื่องมือก็สามารถได้คุณภาพงานใกล้เคียงกับคนที่ทำงานเป็นนะอันนี้ก็ปิดในเรื่องของแก็บในเรื่องอุตสาหกรรมก่อสร้างได้เป็น solution หรือเป็น choice ที่ให้เลือกได้เป็นอย่างดีนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอิน